สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่2ของหนูในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เช้านี้เราตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะได้ไปทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่โรงเรียนประถมศึกษาในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ตอนรถบัสขับมาในโรงเรียนหนูตกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าอาคารเรียนมีนักเรียนถือธงชาติไทยและธงชาติญี่ปุ่นโบกต้อนรับพวกเราด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา พอเดินเข้าหอประชุมพวกเรานั่งบนเวทีมีเก้าอี้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มีเพื่อนๆมามอบของขวัญเล็กๆให้ด้วย หลังจากนั้นก็มีการแสดงสุดพิเศษน้องๆเขียนตัวอักษรฮิรากานะข้างล่างเวทีอย่างตั้งใจมาก ต่อจากนั้นเราได้ไปเยี่ยมชมห้องเรียน ทางโรงเรียนจัดเตรียมชุดยูคาตะให้หนูและเพื่อนๆด้วย หนูตื่นเต้นมากพร้อมใส่รองเท้าของนักเรียนเหมือนหนูได้กลายเป็นเด็กนักเรียนญี่ปุ่นจริงๆเลย แต่ที่น่าประทับใจที่สุดคือบัดดี้ที่โรงเรียนเตรียมให้เขาดูแลพวกหนูดีมาก พาไปร่วมกิจกรรม สอนเล่นดนตรีญี่ปุ่น เขียนตัวคันจิ และสอนเล่นเครื่องเล่นพื้นบ้านของทางญี่ปุ่น สนุกจนไม่อยากกลับเลยค่ะ ตอนพักกลางวันหนูได้ไปทานอาหารบนชั้นเรียนของญี่ปุ่นด้วยค่ะ ก่อนกลับพวกเราได้ขึ้นแสดงรำไทย ร้องเพลงด้วยค่ะ มีทั้งเพลงยามเย็น และการแสดงเซิงกระโปและเพลงดอกไม้ของน้ำใจ ทุกๆ คนตั้งใจแสดงมาก หนูหวังว่าคนจะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นผ่านการแสดงนี้ สุดท้ายก่อนออกจากโรงเรียนหนูแจกของที่ระลึกให้กับเพื่อนๆญี่ปุ่น เป็นพวงกุญแจรูปช้างน่ารักน่ารักที่หนูเตรียมมาเองด้วย จากโรงเรียนเราไปต่อที่สถานีดับเพลิงยาจิโย กิจกรรมที่ตื่นเต้นที่สุดคือหนูได้ขึ้นกระเช้าดับเพลิงสูง 20 เมตร หนูยังได้เรียนรู้รถดับเพลิงมีหลากหลายประเทศไม่ได้มีแค่คันแดงๆแบบที่ทุกคนเคยเห็น มีทั้งรถช่วยชีวิต รถน้ำแรงดันสูง และรถสำหรับพื้นที่แคบ ช่วงเย็นเรากลับมาที่โรงแรมเพื่อร่วมงานเลี้ยงพิเศษกับครอบครัวอุปถัมภ์ที่จะมาดูแลเราจากต่อจากนี้ หนูและบัดดี้คนไทยของหนูตะไคร้ก็ได้ไปพักกับครอบครัวของคิราบัดดี้คนญี่ปุ่นของหนูเอง ก่อนจะเข้าบ้านเราแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อวัตถุดิบเตรียมอาหารไทย หนูตั้งใจจะทำต้มยำกุ้งกับแกงเขียวหวาน แต่พอไปถึงเศร้ามากเลยค่ะ เพราะหาผักที่ต้องใช้ไม่ได้เลย สุดท้ายเราก็ต้องซื้อแค่กุ้งเห็ดไก่กลับไป ครอบครัวของคิระมีพ่อแม่ คิระและน้อง คนตื่นเต้นมากถึงจะพูดอังกฤษไม่คล่อง แต่เราก็ใช้ Google Translate คุยได้อย่างไม่มีปัญหา หนูมอบของฝากที่เตรียมมาให้กับบ้านของเขาด้วย และคิระก็เปิดภาพถ่ายจากตอนที่เขาไปเที่ยวเมืองไทยให้หนูดู ภาพที่เขาถ่ายสวยมากๆเลย ก่อนจะแยกย้ายไปนอน หนูรู้สึกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่อบอุ่นหัวใจมาก